ไอ้นกขุนทอง ไอ้ขุนทอง ไอ้นกแก้ว ไอ้นกขุนทอง ไอ้นกแก้ว ไอ้นกขุนทอง ไอ้นกแก้ว มา มากินน้ำเหรอ มานี่ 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 หางเยลงน้ำแล้ว แล้วตกน้ำตายหรอก บ้านมันอยู่ไหนเนี่ย ดูในอ่างแช่น้ำเนี่ย บ้านมึงอยู่ไหนอะ บ้านมึงเนี่ย บ้านมึงอยู่ไหนเนี่ย พ่อแม่มึงตามหาแล้ว มึงหนีออกมาเนี่ย <coughs> แล้วกลับไปเขาก็ถอนขนย่างนะมึง นั่น เดี๋ยวไปอยู่ในร้านน่ะ พ่อแม่มาตามหา มึงจะได้เจอพ่อแม่มึงดิ เอามา อ่ะ นี่ อ่ะ เกาะมือเนี่ย เดี๋ยวไปอยู่ในร้าน เอาดิ เอาสิ อ่ะ เกาะมือเนี่ย เดี๋ยวไปอยู่ในร้าน เดี๋ยวพ่อแม่มาตามหา มันจะได้เจอไง เดี๋ยวมึงไม่เจอพ่อแม่ มึงทำยังไง อ่ะ มานี่ นี่ มานี่ มึงไม่ง้อกู กูไม่ง้อมึงไง มึงไม่ใช่พ่อแม่กูนี่ กูกลัวมึงตายอะ กูไม่สนใจมึงนี่ ถ้ากูไม่กลัวมึงตาย กูจะสนใจมึงทำไม กูกลัวมึงตาย กูไม่สนใจมึงเนี่ย กูกลัวเมียตะครุบมึงไปกิน รู้เปล่า ถ้ากูไม่กลัวมึงตาย กูจะสนใจมึงทำไม มึงมีค่าอะไรกับชีวิตกู ทำเป็นหยิ่ง มา พูดไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเหอะ มา เกาะมือเนี่ย เดี๋ยวเอาไปไว้ในร้าน เดี๋ยวตามหาพ่อแม่มึงมา รับเอาไป กูไม่อยากเลี้ยงแล้วภาระ แค่ภาระตัวกูก็หนักพออยู่แล้ว จะมาเอามึงภาระอีกเหรอ กูไม่เอา รู้ป่ะ ทำไปเล่นตัว เห็นกูไม่สนใจหน่อย ทำไปเล่นตัวเด้อ รอตายแหละ สวยตายแล้วจะตบทิ่มเลย เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ บอกให้มาไม่ยอมมานี่ โอเค มึงไม่มาเรื่องของมึง อ่านไปแล้ว ไปแล้ว นี่ มานี้แล้วนี่ เข้าไปในร้าน เข้าไปในร้าน อ่ะ เปิดประตูให้ เข้าไป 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 นี่ เข้าไป เดี๋ยวพ่อแม่มึงมา จะได้มาเจอพ่อแม่มึงไง เข้าไปเนี่ย เข้าไปในร้านนี่ อ่ะ โอเค ช่างแม่มึง มึงไม่สนใจ